บทเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ชุดนี้ เป็นบทเรียนการสอนเกี่ยวกับ การขึ้นและการตกของดวงดาว ขอให้นักเรียนทำความเข้าใจรูปแบบ และองค์ประกอบของเนื้อหา พร้อมดูตัวอย่างให้เข้าใจนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับครูปั๊บอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ค่ะ วันนี้นะคะเป็นบทสุดท้ายของเรื่องของน้ำฟ้าและดวงดาวแล้วค่ะ นั่นก็คือเรื่องของการขึ้นตกของดวงดาวนั่นเองค่ะ ค่ะจากบทที่แล้วนะคะ เราได้เรียนรู้ไปแล้วเนอะว่าในการบอกทิศเนี่ยสามารถบอกได้อย่างไร โดยอาศัยเรื่องของการขึ้นตกของดวงอาทิตย์นั่นเองค่ะ ถ้าเกิดว่าจากรูปนะคะจะเห็นว่าน้องสาวคนนี้เนี่ยเขามีการหันหน้าเข้าหาดวงอาทิตย์เนาะแสดงว่า เอ่อถ้าเกิดว่าหันหน้าเข้าในทิศทางที่พระอาทิตย์มีการขึ้นเนี่ยก็คือทิศตะวันออกนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นทางซ้ายมือของเขานะคะก็คือทิศเหนือและทางขวามือก็คือทิศใต้นะคะ แล้วข้างหลังของเขาเนี่ยก็คือทิศตะวันตกนั่นเองค่ะ ก็เป็นการเรียนรู้ไปในเรื่องของการเกิดทิศนะคะของเอ่อการอาศัยการขึ้นตกของดวงอาทิตย์นั่นเองค่ะ ค่ะแล้วน้องๆทราบไหมคะว่าในตอนกลางคืนเนี่ยเราจะสามารถบอกทิศทางได้อย่างไร ค่ะในเวลากลางคืนนะคะ เราไม่ได้อาศัยดวงอาทิตย์ในการบอกทิศทางเนอะแต่ว่าจะอาศัยดวงจันทร์นะคะ แล้วก็ดวงดาวในการบ่งบอกถึงทิศทางค่ะ ซึ่งดวงดาวนะคะที่ทำให้เราทราบได้ว่าทางนั้นเนี่ยคือทางทิศเหนือนะคะ ก็คือดาวเหนือก็คือจะอยู่ในทางทิศเหนือนะคะ เป็นประจำเลยก็แล้วก็เหนือทิศดาวเหนือนะคะ อันนี้ก็คือดาวเหนือเนาะก็เหนือขึ้นไปจากดาวเหนือนะคะ ก็จะมีกลุ่มดาวหมีใหญ่นั่นเองค่ะ หรือว่าคนไทยเนี่ยจะเรียกกลุ่มดาวหมีใหญ่ว่ากลุ่มดาวจระเข้ค่ะ ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถเห็นได้ว่า อ๋อ ถ้าเกิดว่าเราเห็นดาวหมีใหญ่ แสดงว่าเอ่อถัดไปนะคะ ก็จะเป็นดาวเหนือนั่นเองค่ะ ก็จะมีการเรียงตัวตามรูปภาพเลยนะคะ ก็จะมีการส่องสว่างนะคะ เหมือนกับแสงไฟเนี่ยถึงเจ็ดดวงนะคะ ค่ะ แล้วก็ปัจจุบันนะคะ เราจะใช้เข็มทิศในการบอกถึงทิศทางค่ะ ซึ่ง เข็มนะคะ ด้านสีแดงเนี่ยก็จะมีการชี้ไปในทางทิศเหนือเสมอค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการบอกตำแหน่งของดวงดาวบนท้องฟ้าค่ะ ซึ่งการบอกตำแหน่งของดวงดาวบนท้องฟ้าเนี่ยจะอาศัยค่าที่เรียกว่าค่ามุมเงยนะคะ แล้วก็ทิศทางของดาวดวงนั้นค่ะ เพราะว่าดวงดาวบนท้องฟ้าเนี่ยจะมีการเคลื่อนที่นะคะ เปลี่ยนตำแหน่งไปเรื่อยๆในทุกๆวันเลยนะคะ แล้วก็ตำแหน่งของผู้สังเกตหรือว่าตำแหน่งของผู้ที่ดูดวงดาวอยู่เนี่ยเอ่ออยู่คนเอ่ออยู่ในคนละท้องถิ่นนะคะ คนละจังหวัดหรือว่าคนละประเทศเนี่ยก็จะเห็นดาวดวงเดียวกันนะคะ อยู่ในตำแหน่งแล้วก็เวลาเดียวกันด้วยค่ะ ค่ะ ก็จะเห็นจากรูปนะคะ ก็จะเห็นว่า ผู้สังเกตนะคะ ถ้าเกิดว่าผู้สังเกตเนี่ยมีการเห็นดวงดาวนะคะ อยู่ที่เส้นขอบฟ้านะคะ หรือว่าอยู่ในระดับสายตาเนี่ย ก็แปลว่ามุมเงยเนี่ยจะมีค่าอยู่ที่ประมาณ ศูนย์ องศาค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าดาวดวงนั้นนะคะ อยู่บนตำแหน่งของศีรษะของผู้สังเกตพอดีเนี่ย ก็จะพบว่าค่ามุมเงยเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ องศาค่ะ ค่ะ ซึ่งเรานะคะสามารถหาค่าของมุมเงยนะคะของดวงดาวบนท้องฟ้าได้เนี่ยได้ด้วยการใช้มือค่ะ ก็คือจากรูปนะคะทำมือให้เหมือนรูปเลยนะคะ ค่ะ อย่างแรกนะก็คือทำมืออย่างนี้ อ่า ก็คือประมาณ ยี่สิบสอง องศานะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใช้นิ้วชี้กับนิ้วก้อยนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบห้า องศา แต่ถ้าเกิดว่าใช้หนึ่งกำปั้นก็คือ สิบ องศาค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าใช้ สาม นิ้วก็คือประมาณ ห้า องศา สอง นิ้วก็เหลือแค่ สี่ องศาค่ะ ถ้า หนึ่ง นิ้วชี้นะคะ ก็คือประมาณ สอง องศาค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ หนึ่ง นิ้วก้อยนะคะ ก็คือประมาณ หนึ่ง องศาค่ะ ค่ะ ซึ่งวิธีของการหาค่ามุมเงยของดวงดาวบนท้องฟ้าเนี่ยก็ทำได้ง่ายๆเลยค่ะ แค่เรานะคะยืดแขนออกไปให้สุดค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้เรากาง เอ่อ กางนิ้วนะคะ แบบที่ได้เรียนรู้ไปเมื่อสักครู่นะ ก็คือสมมุติว่าเราเนี่ยต้องการจะหาดวงดาวดวงนั้นนะคะ ว่าอยู่ที่มุมเงยเท่าไหร่ก็ให้ลองใช้ เอ่อ นิ้วในแต่ละองศาดูนะคะ สมมุติว่าอันนี้เราเริ่มแรกนะคะ ตามรูปเลยก็คือ สิบห้า องศา หลังจากนั้นเนี่ยให้มันอยู่ที่ระดับสายตานะคะ ด้วยการหลับตาลงข้างนึง แล้วก็ใช้ตาอีกข้างนึงเนี่ยเล็งไปนะคะ แล้วให้จดจำตำแหน่งเดิมเอาไว้นะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ให้ขยับขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ให้ลองสมมุติว่ามันเหลืออีกนิดเดียวแล้ว เราก็ลองเปลี่ยนมุมดูด้วยกันนะคะ เปลี่ยน เอ่อ ลักษณะของนิ้วดูนะคะ เหมือนในรูปเนี่ยก็จาก สิบห้า องศา สิบห้า องศานะคะ แล้วก็ให้เปลี่ยนเป็น สิบ องศาประมาณนี้เนาะ รวมค่ากันเนี่ยก็จะได้ประมาณ สี่สิบ องศาพอดีค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นเรื่องการขึ้นตกของดวงดาวค่ะ ก็คือในเวลากลางคืนเนี่ยในวันที่ท้องฟ้าแจ่มใสนะคะ เราจะสามารถเห็นดวงดาวได้อย่างชัดเจนเลยค่ะ เหมือนกับมีคนนะคะคอยส่องแสงไฟฉายนะคะ ลงมาบนพื้นผิวโลกเลย แต่ว่าดาวในท้องฟ้าที่เราสามารถมองเห็นได้เนี่ยจะแบ่งออกเป็น สอง ประเภทค่ะ ก็คือดาวเคราะห์นะคะ คือดาวที่ไม่มีแสงสว่างในตัวเองค่ะ แล้วก็ดาวฤกษ์ค่ะ ก็คือดาวที่สามารถส่องแสงสว่างด้วยตัวเองได้ค่ะ ค่ะ มาเริ่มต้นดูที่ดาวเคราะห์กันก่อนเลยนะคะ ดาวเคราะห์เนี่ยจะมีการอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์นะคะ แต่ในระยะทางที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ของแต่ละดวงดาว อืม ซึ่งดาวเคราะห์เนี่ยก็จะมีการหมุนรอบตัวเอง แล้วก็โคจรรอบดวงอาทิตย์ไปด้วยเหมือนกับโลกเลยใช่ไหมคะ ที่เราได้เรียนรู้ไปในเรื่องที่แล้วเนาะ ซึ่งระบบสุริยะของเรานะคะ จะมีดาวเคราะห์อยู่ทั้งหมด แปด ดวง โดยเรียงตามระยะห่างจากดวงอาทิตย์ค่ะ ค่ะดวงแรกนะคะ อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์ที่สุดนะคะ ก็คือดาวพุธ ต่อมานะคะก็จะเป็นดาวศุกร์ แล้วก็จะเป็นโลกของเราค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะก็จะเป็นดาวอังคาร ดาวพฤหัส ดาวเสาร์นะคะ ดาวยูเรนัส แล้วก็สุดท้ายก็คือดาวเนปจูนนั่นเองค่ะ ค่ะ ซึ่งดาวเคราะห์นะคะที่เราเนี่ยสามารถมองเห็นได้มีทั้งหมด ห้า ดวงนะคะ โดยอาศัยหลักการที่แบบว่าเราเนี่ยยืนอยู่บนพื้นผิวโลกนะคะ แล้วก็มองไปทางซ้ายหรือว่ามองไปทางขวานะคะ ว่าเราเนี่ยเห็นดาวดวงไหนบ้าง ค่ะ ดวงแรกนะคะก็คือดาวพุธ อ่า แล้วก็ดาวศุกร์นะคะ ดาวอังคาร ดาวพฤหัสนะคะ แล้วต่อมาเนี่ยก็เป็นดาวเสาร์เนาะ ส่วนดาวอีกสองดวงนะคะ ที่เราไม่สามารถมองเห็นได้ก็คือดาวเนปจูน แล้วก็ดาวยูเรนัสนะคะ เพราะว่ามันอยู่ไกลจากโลกของเรามากนะคะ ก็คือเราเนี่ยจะสามารถทำการส่องได้นะคะ ด้วยการใช้กล้องโทรทัศน์ค่ะ ส่องดูจากโลกออกไปเนาะ ต่อมานะคะ เรามาดูกันที่ดาวฤกษ์ค่ะ ดาวฤกษ์เนี่ยจะเป็นดาวที่มีความร้อนนะคะ แล้วก็มีแสงสว่างอยู่ในตัวเองนะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมองไปด้วยตาเปล่านะคะ ก็จะเห็นว่าดาวฤกษ์เนี่ยจะมีการส่องแสงระยิบระยับอยู่บนท้องฟ้าเลยนะคะ ซึ่งจะมีทั้งที่อยู่แบบเดี่ยวๆนะคะ อย่างเช่นดาวเหนือ หรือว่าจะมีดาวฤกษ์นะคะ ที่อยู่เป็นกลุ่ม เราจะเรียกว่ากลุ่มดาวฤกษ์นั่นเองค่ะ ซึ่งดาวฤกษ์นะคะจะมีการแบ่งออกถึง แปดสิบแปด กลุ่มด้วยกันนะคะ เนื่องจากดาวฤกษ์แต่ละดวงเนี่ยจะมีระยะห่างนะคะ ระหว่าง ระหว่างกันนะคะ โดยเท่าเดิมเสมอนะ แล้วก็จะไม่มีการเคลื่อนที่นะคะ แล้วก็จะมีรูปร่างที่คงที่ค่ะ แล้วกลุ่มดาวฤกษ์นะคะ ที่เรารู้จักกันดีเนี่ย อย่างเช่น กลุ่มดาว เอ่อ กลุ่มดาวจระเข้ กลุ่มดาวนายพรานนะคะ กลุ่มดาวลูกไก่ หรือว่ากลุ่มดาวไถนั่นเองค่ะ รวมไปถึงกลุ่มดาวจากราศีด้วยนะคะ อย่างเช่น เอ่อ ราศีเมถุนอะไรอย่างนี้เนาะ ค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นเรื่องการศึกษาในเรื่องของแผนที่ของดวงดาวนะคะ ซึ่งแผนที่ของดวงดาวเนี่ยจะเป็นการบอกถึงตำแหน่งต่างๆของดาวฤกษ์นะคะ ในเวลาหรือว่าเดือนหรือว่าวันนั้นๆนะคะ มาดูวิธีการใช้กันเลยค่ะ อย่างแรกเนี่ยต้องบอกถึงองค์ประกอบของแผนที่ของดวงดาวก่อนนะคะ อย่างแรกก็คือจะมีประกอบไปด้วยกระดาษถึงสองแผ่นนะคะ เป็นกระดาษทรงกลม แผ่นแรกนะคะ ข้างบนเนี่ยก็จะบอกถึงสเกลของเวลาหรือว่าวันที่ต่างๆนะคะ แล้วก็ เอ่อเป็นเหมือนกับแผ่นเส้นขอบฟ้านั่นเองค่ะ ส่วนแผ่นข้างล่างนะคะ ก็จะเป็น เอ่อ เป็นการบอกถึงตำแหน่งของดวงดาวต่างๆนะคะ ทีนี้มาดูวิธีการใช้กันค่ะ ก็คือ เอ่อ พี่ปั๊บให้อันนี้เป็นดวงดาวนะคะ แล้วก็อันนี้เนี่ยจะเป็น แผนที่ของดวงดาวนะคะ ก็คือจะเป็นแผ่นข้างบน อันนี้เป็นแผ่นข้างล่างเนาะ ซึ่งสมมุตินะคะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยต้องการจะหาดวงดาวใน เอ่อ ต้องการจะดูตำแหน่งของดวงดาวนะคะ ในเดือนกันยายน อ่า วันที่ห้า แล้วก็เวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา ก็ให้เราเลื่อนสเกลนะคะ ต่างๆไปตามนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นเดือนวันที่ แล้วก็ข้างในสุดก็จะเป็นเวลานะคะ อืม ทีนี้มาดูกันต่อเลยนะคะ ก็คืออันนี้เป็นแผ่นข้างบนนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นแผ่นข้างล่าง ก็คือตำแหน่งของดวงดาวใช่ไหม โดยพี่ปั๊บเนี่ยจะให้นิ้วโป้งของพี่ปั๊บเนี่ยเป็นทางทิศตะวันออกอ่าแล้วก็ปลายนิ้วทั้งสี่นิ้วเนี่ยก็จะเป็นทางทิศตะวันตกนะคะ ทีนี้ให้นักเรียนเนี่ยทำการหมุนเปลี่ยนเวลาไปเรื่อยๆนะคะ ตามเวลาปัจจุบันเลย ก็คือหมุนไปในทิศทางตามเข็มนาฬิกานะคะ ถ้าหมุนไปเรื่อยๆ อืม อ่ะ อันนี้นะ ก็จะเห็นว่า ดวงดาวนะคะ จะมีการห่างออกจากทิศตะวันออกไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ถูกกระดาษทางด้านทิศตะวันตกเนี่ยกินเข้ามาแทนนะคะ แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นตำแหน่งของดวงดาวดวงอื่นๆในทิศทางตรงนี้อีกเนาะ ก็สามารถลองทำตามกันได้นะคะ ในห้องทดลองหรือว่าตามบ้านนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีแผนที่ดวงดาวอยู่ที่บ้านนะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นเข้าสู่ช่วงการทำแบบฝึกหัดแล้วค่ะ ค่ะ มาดูกันเลยนะคะ ข้อแรกนะคะ ข้อใดจัดเป็นดาวฤกษ์ กอไก่ ดาวพฤหัส ขอไข่ ดวงอาทิตย์ คอควาย ดาวหาง หรือว่างองูดาวศุกร์ค่ะ ค่ะ ตอบขอไข่นะคะ ดวงอาทิตย์ มาทบทวนความหมายของดาวฤกษ์กันก่อนนะ ดาวฤกษ์เนี่ยก็คือดาวที่สามารถส่องแสงได้นะคะ ด้วยตัวเองนะ ก็คือดวงอาทิตย์นั่นเองนะคะ ส่วนดาวพฤหัส ดาวหาง แล้วก็ดาวศุกร์เนี่ยจัดเป็นดาวเคราะห์ค่ะ ข้อสองนะคะ ประโยชน์ของกลุ่มดาวจระเข้คืออะไร กอไก่บอกเวลากลางคืน ขอไข่หาตำแหน่งของดาวเหนือได้ คอควายสามารถบอกเวลากลางวันได้ หรือว่างองูนะคะ ให้แสงสว่างค่ะ ค่ะ ตอบขอไข่นะคะ ก็คือสามารถหาตำแหน่งของดาวเหนือได้ค่ะ ค่ะ ก็คือจากรูปนะคะ ถ้าเกิดว่าจำบทเรียนที่พี่บ๊อบได้สอนไปได้เนี่ย ก็คือถ้าเกิดว่า ถ้าเราเนี่ยจำไม่ได้จริงๆว่าดาวเหนือของเราเนี่ยอยู่ตรงไหนนะคะ อยู่ทิศทางไหน อย่างแรกเนี่ยให้นักเรียนนะคะจำทิศของการขึ้นของดวงจันทร์หรือว่าการตกของดวงอาทิตย์นะคะ ก็จะสามารถหาได้ว่าทิศนั้นเนี่ยคือทิศตะวันตกนะ แล้วก็แสดงว่าทิศตรงข้ามเนี่ยก็จะเป็นทิศตะวันออก แล้วก็ทางซ้ายมือคือทิศเหนือ แล้วก็ขวามือคือทิศใต้ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดว่าจำไม่ได้อีกนะคะ ก็ให้เราเนี่ยมองถึงตำแหน่งของกลุ่มดาวจระเข้นะคะ หรือว่ากลุ่มดาวหมีใหญ่เหมือนในรูปนะ แล้วก็ถัดมาเนี่ยก็จะหาตำแหน่งของดาวเหนือได้นั่นเองค่ะ ค่ะ มาต่อกันที่ข้อสามเลยนะคะ ก็คือสาเหตุใดนะคะที่ทำให้เกิดกลางวันและกลางคืนค่ะ กอไก่นะคะ มีการหมุนรอบตัวเองของโลกนะคะ หรือว่าขอไข่มีการโคจรของโลกรอบดวงอาทิตย์นะคะ หรือว่าคอควายการโคจรของดวงอาทิตย์รอบๆโลกนะคะ หรือว่างองูโลกมีลักษณะกลมนะคะ แล้วก็มีการเอียงนะคะ ทำมุมกับแนวตั้งฉากเนี่ยออกไปประมาณ ยี่สิบสามจุดห้า องศาค่ะ คำตอบนะคะก็คือมีการหมุนรอบตัวเองของโลกนั่นเองค่ะ ค่ะ ถ้ามาทบทวนกันนะ ถ้าเกิดว่าโลกนะคะมีการโคจรรอบดวงอาทิตย์เนี่ยแสดงว่าทำให้เกิดถึงฤดูกาลนะคะ แล้วก็ทำให้แต่ละประเทศเนี่ยได้รับปริมาณแสงอาทิตย์ที่แตกต่างกันออกไปนะ อืมแต่ถ้าเกิดว่า ดวงอาทิตย์เนี่ยมีการโคจรรอบโลกเป็นไปได้ไหมคะ ก็คือเป็นไปไม่ได้เนอะ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยในระบบสุริยะนะคะ ดวงอาทิตย์เนี่ยมีขนาดใหญ่ที่สุดนะ แล้วก็มันจะอยู่แบบในที่ของมันเองเลย ไม่ได้วิ่งไปไหนเนาะ แต่จะเป็นดวงดาวเคราะห์ต่างๆนะคะ ที่จะมีการวิ่งโคจรรอบๆดวงอาทิตย์นั่นเองค่ะ ค่ะ ไปดูกันต่อเลยนะคะ ที่ข้อสี่ค่ะ ก็คือจากภาพจะสามารถวัดมุมเงยได้เท่าใดค่ะ กอไก่นะคะ สามองศา ขอไข่ เจ็ดองศา คอควาย ห้าองศา หรือว่างองู สิบสอง องศาค่ะ ค่ะ ข้อนี้ง่ายๆเลยนะคะ ก็คือตอบ ห้า องศาค่ะ จำได้ไหม ถ้าเกิดว่าเป็นเรากางนิ้วอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็น ยี่สิบสอง องศา ถ้าเกิดว่าเราทำนิ้วอย่างนี้นะคะ ก็คือเท่าไหร่คะ สิบห้า องศา แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้หนึ่งกำปั้นก็คือ สิบ องศา ถ้าเกิดใช้ สาม นิ้วก็คือ ห้า องศานะคะ สอง นิ้วก็ สี่ องศา แต่ถ้าใช้ หนึ่ง นิ้วชี้ก็คือ สอง องศา แต่ถ้าเกิดว่าใช้ หนึ่ง นิ้วก้อยนะคะ ก็คือ หนึ่ง องศานั่นเองค่ะ ค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ ที่ระดับสายตานะคะ จะมีค่ามุมเงยประมาณเท่าไหร่ค่ะ กอไก่ ศูนย์ องศา ขอไข่ สี่สิบห้า องศา คอควาย เก้าสิบ องศา หรือว่างองู หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาค่ะ ค่ะ ข้อนี้ก็ง่ายๆอีกแล้วนะคะ ตอบ ศูนย์ องศาค่ะ ก็คือถ้าเกิดว่าเราเนี่ยสามารถเห็นดวงดาวนะคะ ในระดับที่เราเนี่ยไม่ต้องเงยหน้าเลยนะ นั่นก็คือ ศูนย์ องศา แต่ถ้าเกิดว่าดาวดวงนั้นเนี่ยมันไปอยู่ตรงกับศีรษะของผู้สังเกตการณ์พอดีนะคะ นั่นก็คือ เก้าสิบ องศานั่นเองค่ะ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ สำหรับการขึ้นตกของดวงดาวนะคะ รวมไปถึงเรื่องของเอ่อน้ำฟ้าและดวงดาวนะคะ ก็คือสามารถกลับมาทบทวนกันได้เรื่อยๆนะคะ เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยมีการพัฒนาตัวเองนะคะ จดจำได้ดีนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ